ยายไหมเก็บเกล็ดอ,อ,อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรยายไหมเก็บเศษเกล็ดแป้งชุบทอดไว้ให้คุณตาจะเห็นคุณตาชอบ 갔다 온데 갔다 온대. 갔다 온대. C'est pour manger ou c'est pour emporter Non, c'est pour vous, cadeau. Cadeau, ah Cadeau, cadeau. Vous pouvez manger maintenant si vous voulez. non, non. non. non, non. 3 légumes, vous pouvez me les mettre ensemble, je vais les reconnaître. Mais si je ne les reconnais pas, n'est pas grave, je les Oh, trop gentil, mais je vous paye cela. Oh, ça vient là. 4,50, c'est le plus Oui, merci. Merci, tant pis. Et à bientôt, les gens... Ah, merci, merci. C'est du bois, hein. Oui, du bois. C'est du bois.

谢谢，好，看拜。

Merci, merci. Oh, merci. Ah, Quatre mille, mon est trop bon. Chaud, Je... c'est ça Chant. Chant. Vous plaît. merci. Vous pouvez les remettre oui. voilà. ah, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. merci, beaucoup. merci. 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 merci.

Là et là. Merci. Merci, professeur. Au revoir. Bonne année, on déchire, bonne année. Et bonne année aussi. Hein? Bonne année. Merci.

les pochettes, monsieur. Merci. Au revoir. Ouais. Au revoir. Bonjour. Bah, déjà, je vais vous prendre toutes les brochettes, là. Oui on a aussi le, le petit Nen qui est là tout seul. Non celui là c'est cadeau là. Ah, ah, j'en ai, j'en ai Vous euh, pas donné tu. Merci beaucoup. Merci à vous, bonne journée. Merci. Bonne propre. Merci beaucoup. De toute façon, on en aura deux chacun. Oui. Super

พี่น้องจะเพิ่งจะได้นั่งจะยังหนาวเลยวันนี้กูกก <Olá. S 1> ู๊กสวัสดีวัเมสซี่โอชุมาดามตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงสี่สิบแล้วจ้ะใกล้เลิกแล้ว แล้วอกอ็เียอีกประมาณสัก1ิกว่าชิ้นจ้าแล้วก็สลัดโลประมาณสัก6 7เจดชิ้นวันนี้ยังไม่ทํามาเยอะจ้าบางทีบางทีลูกค้ามาแล้วมันหมดสงสารลูกค้านะจ้าของเหลือดีกว่าของขาดดีกว่าลูกค้าไม่ได้กินนะจ้าเอาโยกเยยกเยิร์ตโยเิร์ตยังไงกำลังจะบอกว่าเห็นไหมคะพี่น้องเห็นเห็นอันนี้ไหม ที่ว่าแม่ค้าขายไก่ถือมานะจ๊ะนั่นคือโชฟาสโชฟาสเครื่องทําความร้อนจะแบบใช้แก๊สเนี่ยเนี่เห็นไหมยังไ่การจะบอกว่ามื้อเช้าห่อช็อกโกแลตร้อนมาจะไม่มีเวลากินเห็นไหมเที่ยงแล้วถึงจะได้กินสงสัยหายร้อนแล้วมั้งจ๊ะเอา เอาพี่น้องทำไมมันออกปกติวิววิววิวสว่าโพสต์ในเรือ่องของัฒนธรรมแตเก็ตะฟ้าดูอะไรมันปกติมันต้องออกจากรูสีขาวอันนี้มันออกจากรูตรงนี้โอ้แปลกประหลาดเนาะนึกว่าคนแปลกแล้วแต่ที่ใส่น้ำร้อนก็ยิ่งแปลกไปอีกจัง นมนี่ก็ซื้อมาแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้กินจนเที่ยงแล้วจั่อะไรนะัวดซองหนาวครับหนาวลบห้าองศาจ้ะด,ดูผมไม่เป็นไรสวายรูปติกาโต้รู้ติกาโตทัง้ง เขาทําความสะอาดดูนี่ยค่ะเนี่ยในแบงก์ธนาคารตรงนี้เมื่อเช้านี้ลบห้าองศาจา้ะเยี่ยไหมใส่เสื้อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวจ้ะตัวที่หกเป็นเสื้อชั้นในเสื้อชั้นในไม่ต้องนับมันหรอกจก้ะมันให้ความอุ่นไม่ได้ <c oughs>

ี่ว่ามาช่วยพ่อค้าขายของนะจ๊ะสลัดโนนเหลืออยู่สามอันจ้ะเดี๋ยวไปให้เขาด้วยเอากระเป๋าลุยมาด้วยกระเป๋าลุยลองกระเป๋าลุยเป็นเด็กมาช่วยขายของอย่างเงี้ยจ้ะคงมีไรายได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของร้านใช่ไหมคะพี่น้องจ้ะ เห็นตรงนี้ไหมคะนี่นี่กลังสร้างอยู่นี่คือตลาดแห่งใหม่ของยายไหมจจะจะเปิดประมาณเดือนมีนาแต่ว่าเมื่อกี้ยายไหมถามผู้คุมตลาดแล้วว่าจะเปิดเดือนมีนาจริงๆเหรอเขาบอกว่ามันมีโควิดนะจ้ะถ้าเกิดโควิดเนี่ยร้านค้าต้องห่างกันประมาณเมตรครึ่งใช่ไหมเมตรครึ่งหรือประมาณ3เมตรถึงเมตรครึ่นะจ๊ะแต่พอดีที่ตรงนี้มันแคบถ้าเกิดห่างกัน3เมตร ก็คงจะพ่อค้าไม่ค้าก็คงจะมาขายได้ไม่หมดนะจ๊ะมันที่มันไม่พอที่มันเล็กเขาก็เลยคิดว่าให้อยู่ต่อตรงนู้นไปก่อนเนี่ยไหมอยากอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะอยากอยู่ในเมืองเพราะว่าคนเท่าคนแก่จะได้เดินมาหาซื้ออาหารการกินได้ง่ายๆนะ่ะอันนี้มันออกมาข้างนอกหน่อยนึงแล้วจ๊ะนี่อพาร์ตเมนต์คนฝรั่งเป็นอย่างนี้จ้ะนี่คือบ้านในเมืองจ๊ะ ในเมืองส่วนมากจะไม่มีบ้านเป็นหลังนะจะเป็นอพาร์ตเมนต์เขาขาวนี้ไม่ใช่เกลือนะคะไม่ใช่สม,มุทรสาครทำนาเกลือนะมันเป็นไอ้นี้ใจหิมะหิมะล้วนๆน,น้องเป็นสาวนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกินบ้านของพี่อยู่ที่กาละินคุณเด้ ลูกข้อมนติ์ทำสร้อยเรียกพี่รถเยี่ยมเลือยู่คันเดียวเลืออยู่สองคันคันนี้กับคันนี้รถที่ว่ามาขายของนะจ๊ะดีใจที่เยี่ยมไม่ใช่ที่โหลเอารถคันนี้อยู่วันเดิมพี่น้องจ๋าที่เยี่ยมผ่านมาเมื่อเช้านี้จ๊ะ ที่เก่าเวลาเดิมจ้าหลังเลิกตลาดเพิ่มเติมก็มีหิมะจ้าเห็นไหมเขาโอกโลกูกยังไมจะไปนู่นจ้าไปห้างไปซื้อขอนมไปฝ่ายอีหลาจ้าสวัสดีค่ะหนูรู้ไหมว่าแม่จะเอาอะไรให้หนูไม่รู้ไหมคะับได้ยินเสียงกันไปรู้มคืออะไรลูกอมเหรอใช่เป็นของกินลูกอมที่หนูชอบ กัตตุมิกาอ่าทำอะไรหนูรู้แต่ลูก,ลกอาช้าขอบคุณค่ะคเลยทำไมมันเหรียญใหญ่จังเลยลูกมันไม่เป็นเหรียญน,นะเลยอู้ยอิ่มกันทั้นอำเภออืมอร่อยไหมคะบอกท่านผู้ชมมากินด้วยค่ะน่ากินแงงแงอร่อยมากค่ะมากินด้วยอ,อร่อยแถว่าขอบคุณใช่ไหมคะอื 老公，你看。